วยอยู่ใน Henry Stickmin กันอีกแล้ว อี พี สุดท้ายของเกมนี้แล้วนะ โอเค ก็ขาดแค่อันนี้แหละคือเอลลี่กับนี่ไปกับกับอันเนี้ย เราจะเริ่มได้เบาเสียงเกมก่อนเลย อย่างแรก เอาไปไปไปประมาณนี้ โอเค เราดีไปเรา อันนี้คือเอาไม่ไม่ไม่พูดแล้วกัน เอออ๋อมายังไง รถถังที่ขโมยมา เอาไปทำไมเออรถถังอะไรนี่จัดการขโมยเงินท็อปเพชรมาเดิมผมเขาไม่เขาไม่ดูเรื่อง เอาเสียได้เลยทางนี้ Right Hand Man มาแล้ว มันมาเลยเนี่ย เฮนรี่กับเฮนรี่กับเอลลี่เขาทำยังไงดี เอาเงินเจอเงิน ต้องเอาเงินตกไปแล้วก็หนีไปเราจะใช้เอลลี่ จัดการ โอ้โหอย่างไกลเลยสภาพหน้าเฮนรี่ ปิดเน็ตก่อน ปึ๊บ ต่อไปเราจะใช้บอลลูน เอ้ยง่ายๆแล้วฉากนี้ไม่ใช้เวลานานมาก โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย
เปิดได้ไหน
โอเคเราว่าทำยังไงกันต่อดี เอ้าผมยังกดไม่ทันเลย Right Hand Man นะมาเราจะใช้ เจ้านี่ เจาะไปรับรองไม่รอดไม่รอดทั้งสามคน เอิมเขาเขาเราคือคำพูดได้ไม่รอดแค่คนเดียว โอเคควรทำยังไงกันต่อเนี่ย อะไรเต่า ย่าต่อยมัน ต่อยมันตอนนี้ผมแม่นนะอืมเลย ถึงจะแม่นแค่ไหนใครก็ต้องมาแพ้ดิ ใช้ลูกโจมตีจนต่อ ยอดจมการทำลายล้าง ปิดศึกการต่อสู้ แล้วก็เราน่าจะรอดกันใช่ไหม โอเค อืมเปลี่ยนเป็นนี่รอดแล้ว แต้มมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่า
จบแล้ว
นี่ติ๊กมินครั้งนี้น่าจะใช้เวลาแค่นาทีนาทีกว่าๆไหม
ใครทำเรือไหม
หรือว่า ซึ่งมันเร็วเร็วอะ เร็วผิดปกติ
หากองกอง
แต่ก็ช่างไปเถอะ ผมรอดใช่ไหมโอเค ไปเก็บฉากจบมันโอ้โหถ้าผมไปเก็บฉากจบไม่วิดีโอนี้จะกลายคลิปสั้นเลยเขาบอก เลือกเลือกอันเขาเลือกอันนี้ใช้ดาบสู้โยย่า ไม่ใครมาแบบเอออะ โอ้ยเอลลี่โทษที มาเลยต่อ ยิงไปเลย ยอด เอาเอายิงหัวคุมกดไปแล้ว ช่างมันเถอะ มาดูที่จะมีตัวเลือกอะไรอีกไหม Right Hand Man นี่มันเป็นหุ่นยนต์ได้เพราะว่ามันประสบอุบัติเหตุ โอเคมาดูตรงนี้กันว่าเรามีฉากจบอะไรว่าเราต้องเลือกอะไรได้อีกไหม ใช้พลังของเอลลี่ใช่ไหมแล้วก็กับบาลูแล้วเราเรายังไม่เคยใช้เก็บเงินเออเก็บเก็บไปเก็บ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 อะไรมามาบุกถึงบ้าน ไม่รอด โอเคลงลงอันที่สามต่อตรงที่ยังขาดอะไรอันนี้อันนี้จากตอน กดตรงนี้แหลกมากโอ้โหแหลกแหลกเกินไปละ จะกดอันแรก ผมจะกดอันแรก จำมาเถอะกดก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ่ะอันนี้เอาทุกอันแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้นะกับที่ซิงมิด อี พี สุดท้ายจบอย่างไวเลยตอนนี้